โครงงานพัฒนาสื่อการเรียนรู้พันธุกรรม
รู้ไหมว่าพันธุกรรมมันคืออะไร
อะไรหรอ
ก็การพัฒนาจากพ่อแม่สู่ลูกไงล่ะ
แล้วมันต้องถ่ายทอดยังไงล่ะ
ก็แบบนี้ไง
นี่บ้านบด
อันเนี้ยคือพ่อ ส่วนคนเนี้ยคือแม่ มีลูกทั้งหมด4คน พ่ออะสูง180ส่วนแม่ สองคนเนี้ยได้ความสูงมาจากพ่อ ส่วนสองคนเนี้ยก็ได้ความสูงมาจากแม่ เรารู้ไหมว่าทำไมสองคนถึงสูงเหมือนพ่อ ส่วนอีกสองคนสูงเหมือนแม่
ย้อนเวลากลับไปตอนแม่เป็นเด็ก
ตอนนี้คือบ่ รักษา มาไขว่คว้าหยัง
แม่ได้รับกรรมพันธุ์ตัวเล็กมาจากยาย ทำให้ตัวเล็กมาตั้งแต่เด็ก ส่วนพ่อ
ธงไกรเขาท่องไปทุกเขตคามนักรบนิรนามแห่ง
ได้รับพันธุกรรมจากทวดหรือพ่อของพ่อ พ่อจึงสูงมาแต่เด็กเช่นกัน จากนั้นเราได้เรียนรู้เรื่องพันธุกรรมคร่าวๆแล้ว ทางเราก็จะมานำเสนอแอปพลิเคชันสอนเกี่ยวกับพันธุกรรม ทางแอปพลิเคชันเราจะมีข้อสรุปได้ว่าพันธุกรรมคืออะไร คำศัพท์ที่ควรรู้ ลักษณะทางพันธุกรรม กฎของเมนเดล การทดลองเมนเดล และแบบทดสอบที่ให้เพื่อนๆลองทำเพื่อปรับความเข้าใจว่าเราเข้าใจเรื่องพันธุกรรมดี 100% หรือยัง ขอจบการนำเสนอแอปพลิเคชันเพียงเท่านี้
Thank you เด้อเสนอคำบอกกล่าวนางกะลอยฟังเฝ้าทะยันมุ่งมุดหาฮอดเบื้องหน้าไปบ่บอกเอาไทยได้